เอาคอนแทคเลนส์ก่อน Lily Gray นะคะคอนแทคเลนส์ Lily Gray ค่ะสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้โน้ตมาในลุคแต่งหน้าที่ถ่ายแบบไปเมื่อวันที่2นะคะ ก็มาดูกันเลยค่ะว่าแต่งหน้าลุคนี้แต่งไงจริงๆแล้วคือแต่งง่ายนะเหมือนเทคนิคประเภทนี้เคยรีวิวไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็มาดูกันอีกทีแล้วกันนะคะเริ่มต้นด้วยการใช้รองพื้นค่ะสำหรับลุคนี้เน้นความบางเบาโน้ตใช้รองพื้น Face and Body ของ MAC แล้วก็ Concealer Studio Finish Concealer ค่ะเซตที่บริเวณใต้ตาและปีกจมูกส่วนการเซตด้วยแป้งเนี่ย ก็ใช้แปรงนะคะเพราะว่าลุคนี้เราต้องการให้ความบางเบาค่ะ เพราะว่าเราต้องการให้เผยเห็นกระที่เราจะทำปลอมขึ้นมาใช่ไหมคะถ้าเกิดเราหน้าหนาปุ๊บเนี่ย แล้วมาเห็นกระเองก็จะดูโป๊ะนึกออกป่ะอันนี้คือเป็นหน้าบางๆแล้วเห็นกระเหมือนแบบธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ในส่วนของตาเนี่ยโน้ตใช้สี taupe ของ Bobbi Brown ค่ะคัดเบ้าก่อนเลยเนาะตอนแรกคัดเบ้าเสร็จปุ๊บก็ลงบริเวณช่วง V ลงมาเป็นแนวขนตาค่ะ นะสีนี้จะลงก่อนเราจะลงใช้ตาสีนี้ใช้ตาสองสีนะคะ ค่ะนี่ค่ะก็ลงมา บริเวณช่วงหางตาเนาะแล้วก็ลงบริเวณช่วงขอบตาด้านล่างด้วยนะคะ ค่ะส่วนสีที่2เนี่ยก็ลงเป็นสีน้ำตาลเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะเราใช้สี ใน Palette Naked Basic ค่ะจิกช่วงบริเวณหางตากรุบกริบพอสำหรับสีนี้เราจะไม่ blend ขึ้นไปบริเวณช่วงเบ้าตานะคะเราจะลงแค่บริเวณหางตาค่ะทั้งด้านบนและด้านล่างประมาณเศษ1/3ของเปลือกตาของเราค่ะทั้งด้านบนด้านล่างเลยนะคะ
The non-existent harmony. I'm here and anyway.
ค่ะจากนั้นก็กรีดอายไลเนอร์เสร็จได้เลยค่ะส่วนอายไลเนอร์ฝั่งที่นดกรีดที่เป็นตัวอย่างเนี่ยจะ คล้ายกรีดพลาดเนาะดูหนากว่าอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่ามันต้องแข่งกับเวลาไงถ้าเพื่อนๆอยากให้มัน ดู soft กว่านี้ก็อายไลเนอร์ก็เส้นเล็กลงกว่านี้นะคะอันนี้คือเส้นใหญ่ไปเนาะจากนั้นเมื่อกรีดอายไลเนอร์เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ใช้สีน้ำตาลเข้มหรือสีดำ blend ช่วงบริเวณขอบอายไลเนอร์เพื่อให้อายไลเนอร์ดู soft ละมุนขึ้นให้ไม่ดูเป็นแบบว่าเส้นแข็งอะไรเงี้ยเวลาถ่ายรูปออกมาจะดูเป็นธรรมชาติกว่าเนาะเห็นไหมคะเนี่ยไล่นิดเดียวพอช่วงประมาณ1มิลอะไรเงี้ยออกมาจากขอบอายไลเนอร์เนาะ ส่วนช่วงบริเวณหางตาก็ทำฟุ้งออกไปนิดนึงค่ะเพื่อให้ดูแบบว่าดู soft ไงดูไม่แข็งเนาะ ค่ะจากนั้นก็ใช้ดินสออายไลเนอร์ค่ะจิกช่วงบริเวณหางตาเนาะแล้วก็ใช้แปรง blend หัวเล็กๆเนี่ยเกลี่ยให้มันฟุ้งออกมาสำหรับลุคนี้เราจะไม่แต่งให้มันเป็นเส้นขอบที่มันคมชัดนะเราจะเน้นความฟุ้งๆเน้นความธรรมชาติอะไรเงี้ยจากนั้นก็ดัดขนตากรีดอายไลเนอร์แล้วก็ติดขนตาปลอมค่ะเอ๊ะอย่าลืมปัดมาสคาร่าก่อนนะคะก่อนติดขนตาปลอมเนาะสำหรับขนตาปลอมลุคนี้ โน้ตใช้ขนตาปลอมที่บริเวณหางตาเนี่ยจะยาวกว่าบริเวณหัวตาเพื่อเน้นหางตาให้ชี้ขึ้น จะให้ตาดูเฉี่ยวนะคะ จากนั้นก็เขียนคิ้วค่ะคิ้วลูกเนี้ยใช้3สีโน้ตใช้สีน้ำตาลเข้มที่เกือบดำ แล้วก็น้ำตาลกลางแล้วก็น้ำตาลอ่อนนะคะ สีที่น้ำตาลเข้มเนี่ยเราก็จะกระเถิบไปบริเวณหางคิ้วเนาะน้ำตาลกลางก็ตรงกลางคิ้ว แล้วก็น้ำตาลอ่อนเนี่ยก็บริเวณหัวคิ้ว ส่วนหัวคิ้วเนี่ย ใช้แปรงหัวใหญ่เกลี่ยนะคะ เพื่อความดูเป็นแบบละมุนเนาะ จะดูไม่เป็นคิ้วที่แข็งเกินไปอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้แปรงที่หัวใหญ่ๆหน่อยเนาะ ประมาณนี้ค่ะคิ้ว
Any day of the week, I hope it's raining, I hope it's
จากนั้นก็ contour นะคะ ไร้จมูก ไร้โหนกแก้ม ขมับคางอะไรเงี้ย อันนี้เคยทำ how to ไปแล้วเหมือนกันเนาะ ก็เพื่อนๆคนไหนก็สนใจก็ลองย้อนกลับไปดูนะคะ จากนั้นก็ปัดแก้มค่ะ ปัดแก้มลุคนี้โน้ตใช้สี Copper Tone ของ MAC อีกครั้ง Copper Tone ของ MAC นะคะ ปัดเพราะว่าลุคนี้ต้องการเป็นสีน้ำตาลไง เป็น Earth Tone อะไรเงี้ย เราจะไม่ปัดสีชมพูนะคะ ลุคนี้จะเป็นแบบว่า เป็นหญิงสาวที่มีผิวสีน้ำผึ้ง จะมีแบบโทนสีที่เป็นธรรมชาติค่ะ จากนั้นก็เติมกระค่ะ กระโน้ตใช้ shading แบบครีมค่ะ เพราะว่าแบบครีมเนี่ย การใช้ shading แบบครีมจะดูธรรมชาติกว่าการใช้ดินสอเขียนคิ้วและอายไลเนอร์นะคะ มันจะเป็นแบบน้ำตาลที่มันเกลี่ยได้ไงนึกออกปะ มันต้องมี แต้มที่เป็นเข้มหรือที่เป็นอ่อนเนี่ยมันจะไม่เสมอกันเนาะ ค่ะ จากนั้นก็ทาปากค่ะ แล้วก็ใช้ shading นี่แหละ แบบครีมนี่แหละ ตบๆที่ปากก่อน จากนั้นก็ทาทับด้วยลิปสี Innocent Beware ของ MAC เนาะ บริเวณช่วงกลางปากอะไรให้ดูแบบอวบอิ่มเซ็กซี่ค่ะ เป็นอันเสร็จค่ะสำหรับลุคนี้เนาะ ถ้าใครยังไม่เห็น รูปถ่ายก็ย้อนกลับไปดูนะคะ ในโพสต์ในเพจนะคะ ก็ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ผู้หญิงที่ไม่หยุดสวย Happy New Year ค่ะ ลืม Happy New Year เนาะ บ๊ายบาย
Oh, the sun.